จ้ามาจ๊ะมาจ๊ะทิงจา มาแล้วจ้ะมาจากสวรรค์ คำสั่งให้บูสะบัน นายกสวรรค์ให้มาจ๊ะทิงจา มาเลดูยุคเข็นใครก่อกรรมเวรต้องมาเจอกันหน่อย ของเถื่อนคนถอยถ้าทำบ่อยๆจะโดนจ๊ะทิงจา จ๊ะทิงจา จ๊ะทิงจา ตัดไม้ทำร้ายสัตว์ป่าอย่าบื้ออย่าบ้าเอาเลิกซะเลิกซะ นักพนันปั่นหุ้นหลอกคนทำบุญให้เลิกซะเลิกซะ ไถคนจน ปล้นคนมี ทำเทปผีก็เลิกซะเลิกซะนะถ้าไม่เลิกจะเจอของดีรู้จักไหมเนี่ยเทพจ๊ะทิงจา จ๊ะทิงจา จ๊ะมาจ๊ะทิงจาเทพจ๊ะทิงจามาจากสวรรค์ คำสั่งให้บูสะบันนายกสวรรค์ให้มาจ๊ะทิงจา สมานใจ สมานฉันท์หนึ่งเดียวกันรวมใจสร้างชาติ ให้ องอาจเอกอำนาจภูมิปัญญา คว้าทองบรรพบุรุษ อย่าสะดุดให้ก้าวรุดนำหน้าพวกลึกลับลึกลับระงับไว้ก่อนนี่คือเสียงวอนเทพจ๊ะทิงจา เทพจ๊ะทิงจา เห็นไหมล่ะบอกไปเธอก็ไม่เชื่อเรา
เป็นไปไม่ได้ไม่จริงพวกเธอโกหก
เฮ้ยไม่มีประโยชน์เลยพูดไปก็เท่านั้นเอาไงต่อดีล่ะน้องจ๊ะทิงจา
ไม่จริงโมโมยังไม่ตายไม่จริง
อืม เอ๊ะ อ๋อ เอาอย่างนี้ไหมล่ะเธอกับเราช่วยกันหาโมโม่ให้เจอก่อนแล้วเรามาดูกันว่าที่ฉันพูดไปน่ะจริงไม่จริงถ้าโมโม่มันตายแล้วจริงแล้วมีดวงวิญญาณที่เราตามหามาสิงอยู่แทนดวงวิญญาณนั้นก็จะลอยมาอยู่ที่กำไลแก้วแต่ถ้ามันยังไม่ตายก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้ หลับกันหมด โอ้ยแสงอะไรแวบๆนะว้าว เฮ้ยมงกุฎฉันต้องเอามงกุฎมาเป็นของฉันให้ได้ต้องคู่กับฤดีเทพเท่านั้นมงกุฎสวยๆต้องคู่กับคนสวยๆอย่างฉัน ได้แล้ว
โมโม
เฮ้ยโมโม
โมโมอยู่ที่ไหนอะโมโม
โมโม
นี่
โมโม
โมโมอยู่ไหน
โมโมออกมาเร็วเข้า
อยู่ไหนเนี่ย
โมโม ออกมาเถอะออกมาหาริกะเร็วเข้าโมโม
อยู่ไหนนะ
โมโมอยู่ที่ไหนออกมาเถอะโมโม
นี่
โมโม มาหาริกะเร็วๆ
เป็นอะไรไปนาฬิกา
ปกติเวลาฉันมาที่นี่โมโมมันก็จะวิ่งมาหาฉันทันทีไม่เคยให้ต้องเรียกหาอย่างนี้เลยนะ
จริงด้วยหมาที่รักเจ้าของแค่ได้กลิ่นของเจ้าของมันก็ต้องรีบวิ่งมาหาแล้วล่ะ
อย่าเพิ่งเศร้าไปเลยนะริกาโมโมอาจจะสวนทางกับเราแล้วกลับไปหาริกาที่บ้านนะ
จริงสิบางทีตอนดึกๆมันก็เคยไปขุดดินข้างรั้วแล้วแอบมุดเข้าไปหลบอยู่ในสวนเหมือนกันนะ
ฮะถ้าอย่างนั้นเราลองกลับไปดูที่บ้านสวนของริกากันเถอะ
ไปโล ด
ไปกัน
ไปเร็ว
จ๊ะมาจ๊ะทิงจาเทพจ้า
มืดก็มืดค่ำก็ค่ำแงมแงม ไอ้อ้าวห้องนี้ก็ไม่มี ว่าห้องนี้ก็ไม่ใช่ โอ้ยไอ้ห้องนี้ก็โบเบ อะไรกันวะจะ
เฟี้ยวฟ้าวขี่ไม่กวาดเหาะปลูปลาดปิ้ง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 
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
อะปิ้ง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 
ฮะ
สวยจริงๆบิดซ้ายอะบิดขวา มงกุฎสวยๆอย่างเนี้ยคุณค่าที่ฉันคู่ควรเอาฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้พระเจ้าจ้า
อีตกใจหมดเลยนึกว่าคนเดินมามันตัวอะไรกันวะตัวอะไรของมันมันพูดภาษาคนได้ด้วยว้ายไม่ไหวแล้ว
หญิงใดในลาจะสวยกว่าแม่และดีเทพไม่มีเอ๊ะทำไมเราไม่เดินไปข้างหน้าล่ะ
ไอ้หนูขี้ขโมยอ่ะ ฮะ เออฮะเออออกเลยนะไอ้หนูบ้าเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยอ่ะ
ไม่ มันมาทะเลาะกันตอนนี้วะฮะมันเดี๋ยวปัดมันโทจะอ๋ย เห็นไหมเห็นไหม นั่นไงคนตื่นหมดกันพอดีว่าไอ้สองตัวนี่เอง
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยชอบมาเลยชอบมาเลยสองตัวนี่
ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า
เพราะเองสองตัวนี่เกือบเสียงานแล้วรู้ไหม ทำไมยักพเยิดแล้วไปเขย่าเขย่าบีบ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 เน่เน่เน่อ้าวเฮ้ยทำไมใจเสาะเท่งถึงแล้วเหรอเนี่ยฮะ เฮ้ยอย่าบอกว่าเฮ้ยนี่วิญญาณนี่พวกเทวนครเนี่ย
จ๋ามาจ๊ะทิงจา
มาม่ามาม่า
นี่ก็แสดงว่าโมโม่มันกลับเข้ามาแล้ว
รีบไปหาโมโม่กันดีกว่าเร็วเข้าไป
เฮ้ยโมโม่ เฮ้ย โมโม่มานี่โมโม่ มานี่เร็วมาหาริกะเร็วโมโม่ โมโม่ โมโม่
อย่านาริกาอันตรา
มานี่เร็วเข้าโมโม่
ย
อะไรจะเกิดขึ้นกับริกะและเทพจ๊ะทิงจา เจ้าโมโมจะมีดวงวิญญาณสิงอยู่หรือไม่ โปรดติดตามเทพจ๊ะทิงจาในตอนต่อไป
ยินเสียงตะเบงเซ็งแส่ทั้งคนหนุ่มคนแก่ดูเอวลอยพุงขาวกรีดกรีดอย่างนั้นได้ยังไงกันเล่าเพลงไทยของเราก็คลายเหงาสุดรู้เอาเรเข้ามา เรเข้ามาพี่ป้านาอายายตายาปูการ์ตูนเพลงไทยก็ทันสมัยน่าดู ซาซาสู้สู้ที่อยู่ในหัวใจ เรเข้ามา เรเข้ามาอย่ารีรอช้ารีบเข้ามาไวๆฟังเพลงฮิตฮิต ชีวิตไทยๆทั้งทันสมัยทั้งหัวใจเต็มร้อย สวัสดีเพื่อนเพื่อนจ้ามาชุดสีสรรสรรเพลงดีมาตั้งมากหลายสนอสนุกสารพัดขจัดภัยพิษอจุใจแจ่มจิตกันทุกเพศทุกวัยเชิญเลือกฟังเพลงชอบโชว์สาระถ้าไม่เจ๋งจะทำไม่จะก็จะไม่จัดมาให้เพื่อนเพื่อนฟังแล้วขอให้โชคดีให้ very happy สวัสดีมีชัย ชาเอชาชาหน่อยแน่เอชา ชาเอชาชาหน่อยแน่